นี่คือสุนัขเพียงตัวเดียวในโลกที่ได้รับการประดับยศจากการผ่านสนามรบจริง สตับบี้เป็นสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยเยล จนกระทั่งมีกองทหารราบที่ หนึ่งร้อยสอง มาฝึกซ้อมอยู่บริเวณนั้น สตับบี้กลายเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าทหาร โดยเฉพาะพลทหารเจมส์โรเบิร์ตคอนรอย เมื่อถึงเวลาต้องออกเดินทาง พลทหารคอนรอยได้แอบซ่อนสตับบี้เอาไว้บนเรือขนส่งทหารในขณะที่ต้องเดินทางไปรบที่ฝรั่งเศส เมื่อผู้บังคับบัญชามาเห็น สตับบี้ก็ทำท่าวันทยาหัตถ์ตามที่ถูกฝึกมา จนผู้บังคับบัญชาใจอ่อนอนุญาตให้มันอยู่บนเรือต่อไปได้ หลังจากนั้นสตับบี้ได้เข้าร่วมกับกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสอง กองพลที่ ยี่สิบหก ที่มีชื่อเล่นว่าแยงกี้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพื่อต่อสู้เคียงข้างกับฝรั่งเศส ในช่วงแรกของการรบ สตับบี้ได้รับบาดเจ็บจากแก๊สมัสตาร์ด แต่หลังจากที่มันหายดี มันก็กลับมาพร้อมกับหน้ากากกันแก๊สพิษที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับสุนัขโดยเฉพาะ มันเรียนรู้ที่จะตรวจจับและเตือนภัยหน่วยของมันเมื่อถูกโจมตีด้วยแก๊สมัสตาร์ด รวมถึงการค้นหาทหารที่ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าถึงได้ยาก และเนื่องจากมันสามารถได้ยินเสียงหวีดของกระสุนปืนใหญ่ก่อนที่มนุษย์จะได้ยิน สตับบี้จึงได้รับมอบหมายให้ช่วยเตือนหน่วยของมันเวลาที่ต้องก้มหลบกระสุนปืนใหญ่ รวมถึงเคยไปช่วยจับกุมสายลับชาวเยอรมันได้อีกด้วย สตับบี้ทำหน้าที่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นเวลา สิบแปด เดือน มันเข้าร่วมการรบมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง และการบุกโจมตีถึง สี่ ครั้งในแนวรบด้านตะวันตก มันเคยได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกและขาจากระเบิดมือจนกลายเป็นรอยแผลเป็น เมื่อสงครามสิ้นสุด พลทหารคอนรอยก็ได้พาสตับบี้กลับบ้านไปด้วยกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สตับบี้คือสุนัขที่ได้รับการยกย่องสูงสุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ และเป็นสุนัขเพียงตัวเดียวที่ได้รับการประดับยศให้เป็นสิบเอกจากการผ่านสนามรบจริง และยังได้เหรียญรางวัลเกียรติยศอีกมากมาย ปัจจุบันร่างของสตับบี้ถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติประวัติศาสตร์อเมริกัน มันมีอนุสาวรีย์รำลึกอยู่ที่อุทยานอนุสรณ์ทหารผ่านศึกที่มิดเดิลตัน และเรื่องราวของสตับบี้ก็ได้ถูกนำไปทำเป็นสารคดีของ บี บี ซี รวมไปถึงภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Sergeant Stubby and American Hero ในปี สองพันสิบแปด